ครับผมสวัสดีครับ เจ้าสิงห์ทองนับแต้มที่ สี่แต้มที่แปดของมันครับ แต้มที่สี่ที่มาอยู่กับผมนะครับ บ่ได้ตั้งกล้องครับ เป็นยังไงเตรียมคอปะ
ริวอยู่ด้วยเนี่ย
มันเลี้ยวตันมาไหมเลี้ยวตันนะครับ เออคืนมันปุย มีรุ่นเหรอครับเลี้ยวตันนกตัวนี้
มันเคยตีแคนบ่
บ่ สุดยอดครับ มือว่านเขาตีกับไต มือนี้ แก้แค้นได้แล้วครับ